สวัสดีค่ะ น้ำเพชรนะคะ พิมลพันธ์ประพันธ์พัฒน์ค่ะ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะมนุษยศาสตร์ เอกวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วี เป็น Account Executive ใน Sales Department ค่ะ ถ้าถามถึงแรงบันดาลใจในการมาประกวด Miss Universe Thailand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของน้ำเพชรนะคะ ก็จริงๆ ถ้าให้ตอบก็อาจจะคล้ายๆกับผู้เข้าประกวดคนอื่นๆ ที่การประกวดนางงามก็คือเป็นความใฝ่ฝันในวัยเด็กๆ แล้วก็อาจจะเป็นแบบ bucket list หนึ่งข้อเลยก็ได้ แต่สำหรับน้ำเพชรเองแล้วอ่ะ การที่ได้สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ในคณะที่ตัวเองชื่นชอบ ได้ทำกิจกรรมมหาวิทยาลัย โชคดีมากเลยที่จบมาแล้วก็ได้ทำงานในด้านที่ตัวเองสนใจเหมือนกัน รวมถึงมีโอกาสได้เข้าไป train เป็นลูกเรือกับสายการบินต่างชาติแห่งหนึ่ง ก็ถือว่าเช็ค bucket list ไปเยอะแล้วเหมือนกัน แล้วก็ถามว่าถ้าปีนี้พร้อมที่จะเช็คกับ bucket list ข้อต่อไปคืออะไร ก็นี่แหละค่ะ ประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยแหละค่ะ
Power of Passion ของน้ำเพชรก็คือการที่เราไม่กลัวที่จะทำอะไรบางอย่าง เพราะน้ำเพชรเชื่อว่าศักยภาพของมนุษย์มันไม่มีขีดจำกัด หลายคนอาจจะคิดว่าการเข้ามาประกวด Miss Universe Thailand มันยิ่งใหญ่เกินตัวมาก แล้วมันเป็นเวทีที่ท้าทายมากๆ แต่น้ำเพชรมาอยู่จุดนี้แล้ว เพราะว่าน้ำเพชรก้าวข้ามผ่านความกลัวนั้น และนี่คือ the power of passion ค่ะ